เก็บดอกแรกเลยครับผม อุ้ย สองดอกงามๆครับผมขอความเย็นเก็บครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาวุสุขูสุขคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะผมกับบ่าวครลูกอีสานครับผม ในเสาร์วันที่เก้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เหมือนเขาเปลี่ยนไม้ครับพี่น้องมาผู้จองนะครับเนาะเขตตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลนะครับ เขาป้าผู้เดียวครับ ผม ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับบ่าวคอนสีโศกสีมันเห็ดยังแน่ครับเขาขึ้นผู้จองมันนี้ครับผม ไปลุ้นน้ำกันเลยครับผมไปเลยครับ สองดอกแรกแห้งมันครับผม เห็ดผึ้งแดงคามครับ หลุนเบาคอนนะครับขอปลาผู้เดียวมันนี้ ครับดอกหนึ่ง อุ้ยขาตันดีครับพี่น้อง ครับ ขาเน่าเลย โอ้ย งามเลยครับผม ดูเบา ขามันเน่าแล้ว พี่ครับผม แดงคามครับผม พี่ครับดอกหนึ่ง อีกดอกครับผม หมูเดียวกันเนาะครับเนาะ หมูเดียวกันครับเป็นเกิดทางนะครับผม เห็ดผึ้งขาลายครับผม ดอกหนึ่งงามๆครับ เห็ดผึ้งคามครับผม งามๆครับผม สองดอกครับ ขาตัดตันเลยครับผม ครับสุดแรงของเราครับผม เป็นเห็ดผึ่งข้ามกับผึ่งขาลายสองเห็ดผึ่งขาลายดอกเดียวครับ ครับพออยู่ครับ งามๆเลยครับผม แดงๆครับ แต่ข้ามอย่างเดียวเลยครับวันนี้ขาตันๆงามๆครับ เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกผู้ทุกคนครับ เก็บเห็ดน้ำเบาคอนเด้อครับมื้อนี้ ดูน้ำเบาคอนไปเรื่อยครับน้ำเบาคอนสีโศกสีมันไปแล้วนะครับเนาะ มาผู้จองครับเขาป้าผู้เดียวมื้อนี้ ครับผมงามๆเลยครับ สองดอกติดกันเลย ครับอีกดอกครับผม ดอกหนึงครับพี่น้อง ขาตันๆครับ อีกดอกครับผม สองดอกครับ โอ้พี่ดอก มีดอกไงนะครับดอกนึง งามเลยครับพี่น้อง สองดอกครับ อีกดอกครับผม โอ้ยขา ครับผม อุ้ยงามๆเลยครับ พี่ครับพี่น้อง หมูนี่ประมาณสิบกว่าดอกอยู่ครับ เท่านี้ครับ แดงๆเลยครับผม เก็บแล้วก็ตัดขาเนาะครับเนาะ อีกดอกครับ โอ้ย ครับ ดอกนี้ต้องใส่เป็นเนา แต่ดอกนึงครับ อีกดอกครับผมโอ้ยเห็ดตัวปูบางใหญ่เลยครับ อีกดอกครับผมเกิดห่างๆเกินครับ อีกดอกครับผม ตันๆเลยครับขา เกิดห่างๆครับพี่น้อง มองเราดอกสองดอกครับ นี่ครับ อีกดอกครับผม สองดอกครับผม ดอกท่านใหญ่ครับพี่น้อง น้อยๆก็หลายอยู่ครับ เอามาทางไหนเนาะครับเนาะ ครับอีกดอกครับ กับสองดอกครับผม อาจจะมีแสงสะท้อนเด้อครับ แดดส่องเนาะครับเนาะ นี่ครับดอกหนึ่ง งามๆเลยครับ เห็ดผึ้งขาลายครับผม เห็ดผึ้งแดงคาม งามๆขาตันๆครับ ครับพี่น้อง งามเลยครับ ใหม่ๆลายครับ เอาป้อนเก็บแล้วเขาติตัดขาให้พี่น้องมึงครับผม พี่ดอกหนึง ดอกน้อยเพิ่งก็มีครับ พี่ครับเป็นจุ่มเลยครับผม จุ่มลงกันแดงๆเลยครับ แม่งกินดอกเพิ่น ดอกกำลังงามๆเลยครับพี่น้อง ขาตันๆเลยครับโอ้ย งามเลยครับผม โอ้ยหมายเต็งเพิ่น สี่ดอกเปิดออกโอ้ย ตันเห็ดจูรูเลยครับผม อีกดอกครับ อ่าพี่น้องแต่ใครคือสีเบิร์ดอุ้ย งามแฮงเลยครับ ตันจุลูครับขาเพิ่น งามงามเลยครับพี่น้องอุ้ย เห็ดผึ้งดำครับ งามงามครับ สองดอกงามๆครับผม โอ้ย ขาตันเห็ดตุลุเลยครับ พี่ครับดอกนึงครับพี่ อีกสองดอกครับผม หลุดน้ำเบาคอนไปเรื่อยครับ โอ้ใบใหม่ สี่ดอกครับโอ้ยพี่น้องขาผม เห็ดตะปุเลยครับ ครับอีกดอกหนึ่ง ดอกครับ อีกดอกครับผม โอ้โหงามๆครับ ขาตันจูรูเลยครับผมผึ้งดำครับผมดอกนึง เห็ดผึ้งขาลายครับผม สองจูมครับ อีกจูมครับผม แดงคามสองดอกครับ พี่ครับพี่น้องดอกนึงครับพี่ อีกดอกนึงครับ ครับดอกนึง ครับดอกนึงครับพี่ครับ ผมบอกคอนมาเลยครับผม งามเลยครับ ดอกนึงครับโอ้ยพี่น้อง ขาเพิ่น ขาเน่า พี่ครับดอกนึงตั้งพี่ครับ ตะปุเป็นไงเลยครับ ครับพี่น้องโอ้ย งามๆเลยครับบาน งามๆเลยครับ ครับเวียนนะครับพี่ครับ เฮ้ย เป็นแถวเลยครับบาน ครับ สองดอกครับผม สองดอกขึ้นครับ งามๆเลยครับ ครับพี่น้อง ภาพได้บ่ชัดเจนขอโทษขออภัยเด้อครับเพราะว่าเก็บผู้เดียวนะครับเนาะ ถ่ายผู้เดียวก็อาจจะยากแน่น้อยนึงครับผม ครับผมพันวากันเนาะครับเนาะ อุ้ยหลุดมืออู้ดอกขาด ครับโอ้หวานเห็ดตะปุตะปิเลยครับ ดอกใหญ่ๆครับ ครับ หมู่เดียวกันครับผม พี่ครับพี่น้อง อีกสองดอกตั้งนี้ครับ ดอกน้อยก็มีครับ แต่กระลุนน้ำเบาค้อนไปเรื่อยเด้อครับว่าเบาค้อนสิโศกสิมันไปไหนเนาะครับเนาะ ตาผู้เดียวครับโอ้ยพี่น้องขาตันจุลูเลยครับผม ดอกนึงงามๆครับ ดอกหนึงครับผม ป้าดพี่น้องครับสองดอกนี่โอ้ย ยังแกงได้อยู่เด้อครับนี่ ดอกนี้คือมาคักในสมบัติ มันเป็นโล่มันบอกมาโอ้ย เนี่ยแกงได้ครับยังอ่อนๆงามๆอยู่ครับ เห็ดผึ้งแดงครับผม อู้แดงคาไล่ครับผม เห็นดอกหนึ่งครับผมงามๆเลยครับอันที่เป็นแดงข้ามครับผม ครับ มีดอกใหญ่ดอกน้อยนะครับเนาะ อีกดอกหนึงข้างนี้ครับ แดงข้ามครับผม อีกแดงข้ามเหมือนกันครับ เดี๋ยวดอกเป็นงามครับโอ้ย ขาตันจุลูครับ สองดอกครับผม อีกดอกครับ แดงข้ามนี้ครับผม ขาตันๆเลยครับ ครับพี่น้องบ่าวควรจะเปิดให้เบิ่งครับ จุ่มกันงามๆเลยครับ จุ่มมีสามดอกครับคุณดอกหนึ่งครับ เก็บดอกแรกก่อนครับผม ดอกหนึ่งครับ สองดอกครับผม อุ้ยขาตันงามครับ แกงแซ่บๆครับคุณครับพี่น้องดอกหนึง คุณครับดอกหนึง เรียงแถวกันเลยครับพี่น้องบานอุ้ย ครับดอกหนึงครับผม อุ้ยพี่น้อง งามขนาดเลยครับผม เก็บเห็ดน้ำบาวคอนเด้อครับมันแล้วครับบาน คุณครับพี่น้อง อุ้ย อีกดอกครับ พี่น้องบาวคอนสิให้เบิ่งก่อนครับหมูนี่อุ้ยพี่ครับ แล้วก็มาทางพี่ครับพี่น้อง พี่ครับแมนเบิดเลยครับ แดงๆครับ พี่ครับมาทางพี่อีก โอ้ครับ อุ้ย แดงๆไปเลยครับผม เก็บดอกแรกทางนี้ครับผม พี่ครับมาทางพี่อีก อุ้ย งามๆเลยครับ ตันๆเลยครับ ครับอุ้ย เต็มกำมือเลยครับ พี่ครับผมทางพี่ทางพี่ ดอกใหญ่ๆครับ ดอกใหญ่ๆขาตันๆมือ เป็นแถวไปเลยครับบาน ดอกหนึ่ง ดอกน้อยให้ติป้าไว้เนาะเอาดอกใหญ่เป็นครับคู่เลยครับผม เอ้ยพี่น้องเลย อุ้ยพี่ขาบน อุ้ย สามดอกเต็มกำมือเลยครับพี่น้อง เฮ้ย มึงผีเหรอพี่น้อง เฮ้ย ครับ หมูนี่อีกพี่น้องเอ้ย เหนือคำอธิบายเลยครับมื้อนี้ พูดครับเอ้ย เก็บดอกแรกเลยครับผม สามดอกครับ เฮ้ยตันๆเลย ครับพี่น้องไป โปรดขนาดเลยครับหมูนี่ครับผมไป เห็นบอกพี่น้องเป็นแดงๆไปเลยครับ ไป คักแห้งขนาดครับผม เก็บดอกแรกครับ สู้เก็บเห็ดน้ำบ่อคอนเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับบ้านไก่บ้านไก่เนาะครับเนาะ งามๆเลยครับ โอ้ยคักเลยครับผมนี่ บ่าวคอนจัดหนักจัดเต็มแล้วครับ ตากล่องที่เลยเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องอือ บ่าวคอนเรียนเก็บครับพี่น้อง โอ้ยคักหลายคักหลาย เอ้ยตันถึงจูรูเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ผึ้งครามครับพี่น้องสองดอกติดกันเลยครับ ตันตัน สวัสดีครับ ในเวลาไว้กับบ้านของบ่าวคอนแล้วครับผมมาลุ้นมารับชมกันเลยครับว่าบ่าวคอนที่โศกที่มันมาแล้วนะครับเนาะขอปลาผู้เดียวครับมาผู้จองครับผม ลุ้นน้ำกันเลยครับปาดครับพี่น้องครับ สุดยอดความมันเลยครับมื้อนี้มีแต่เห็ดผึ้งคามครับ เห็ดผึ้งคามเต็มตาจนพูนครับพี่น้อง อู้ยหมานคักหมานแน่ครับมีหมูหน่อยหมูใหญ่เนาะครับเนาะ สุดยอดเลยครับวันนี้ถือว่าหมานคักอีหลีครับ กำลังดอกจุ้มๆงามๆเลยครับผมนี่ครับบ่าวคอนไทยเบิง อุ้ยเข้าไปที่แรกบ่าวคอนไว้แต่สิบ่ได้บัดนี้ไปตำเอาสามสี่หมู่เต็มตาจำบ่ำเลยครับผมหมานสุดยอดครับ บ่าวคอนขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับ ขอบพระคุณหลายๆครับถูกไลค์ถูกแชร์ถูกการติดตามนะครับเนาะบ่าวคอนก็ขอฝากไว้อีกครับคลิปหนึงครับฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดทุกผู้ทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะสอยมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานในเด้อครับเพอบ่าวคอนลูกอีสานเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าเขามาลุ้นกันไหมครับว่าบ่าวคอนเป็นไงครับคลิปนี้ขอหยุดเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สุดยอดครับอีหลีครับมื้อนี้ ลุ้นกันอีกครับมื้ออื่น